พร้อมไหม อ่ะแม่วันนี้เดินทางมาแจ้งความอ่ะเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยแม่
ค่ะ ก็แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา แล้วก็ขู่เข็ญให้ตกใจกลัว แล้วก็กฎหมาย พี ดี พี เอ เพราะว่า
อืม
เอาภาพของแม่เนี่ยไปใช้ลงในเพจโดยไม่ได้ขออนุญาต
อืม
ส่วนขู่เข็ญให้ตกใจกลัวก็คือมี เอฟ ซี ของเขาในเพจเนี่ยไปโพสต์
อืม
บอกว่าจะมาตบแม่กระทืบแม่ให้จมูกทะลุอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
เนี่ยเรากลัวมากเลยเนี่ย จะออกมาข้างนอกก็กลัวเลยว่าออกมาจะมีใครตบไหม
อืม อืม อืม
นั่งอยู่ที่ร้านก็ผวาเลยว่าคนเข้ามาแล้วจะมาตบฉันหรือเปล่า
อืม อืมเบื้องต้นแจ้งความกี่คนแม่
แจ้งความแพรรี่ไพวัน
อืม
นามสกุลวรรณบุตรบางฉันจำไม่ค่อยได้ค่ะคนเดียวค่ะ
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
ผู้ที่เป็น เอฟ ซี เขาที่มาโพสต์ด่าเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นประกอบสำนวนว่าคุณเป็นควบผู้ควบคุมเพจ
อืม
เป็นแอดมินเพจ
อืม
แต่คุณเนี่ยปล่อยให้
อืม
เอฟ ซี ของคุณน่ะมาด่ามาประณามฉันในคอมเมนต์ในเพจคุณโดยที่คุณไม่ลบออกก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดไปด้วยกัน
ครับ ครับ ด้วยคำประมาณไหนแม่ที่ทำให้สุดกลั้นต้องมาแจ้งความเนี่ยฮะ
คือว่าเขาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนต่ำ
อืม
เป็นขยะเปียกเป็นคนแก่ที่แบบว่าไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อืม ครับ
ซึ่งฉันน่ะ ฉันน่ะเสียใจมากเลยค่ะ มันมี
อืม
ฉันร้องไห้ทั้งคืนจนจมูกฉันบวมช้ำหมด ตอนนี้เป็นแผลอักเสบแบบเน่าเลย
อืม
เหม็นเน่าเลยอ่ะ
ครับ อืม
นี่ค่ะ ก็จะมีข้อความอันนี้นะคะ ที่ฉันอ่านแล้วฉันเสียใจมากที่สุดเลยค่ะ
อืม
มีหน้าฉันด้วย เดี๋ยวนะคะ โอ้ย ลมแรง อ่า นี่ค่ะ เพราะมีหน้าฉันค่ะ
อ๋อ
อันนี้ผิดละ พี ดี พี เอ เอาหน้าฉันไม่ได้ขออนุญาตบอกว่า
อืม อืม
ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการแสดง มันคือการแสดงเดียวเท่านั้นค่ะแสดงธาตุแท้ที่ต่ำทรามของมึงออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน
อืม อืม
นะ ปลอโบราณว่าไม้อ่อน
อืม
ดัดง่าย แต่คนแก่สันดานเสียแบบมึงนะคะ
อืม
ดัดไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
กูขอให้มึงเจอใครสักคนที่แสดงกับมึงแบบที่มึงแสดงกับกูนะ
อืม
เผื่อมึงจะเข้าใจอะไรได้ดีกว่านี้
ครับ
อันนี้หมิ่นประมาทผิดโดย
อืม
โดยเลยหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเลย
อืม
แล้วผิดเลย แล้วก็เอาหน้าฉันไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาต
อืมอืม
นี่ผิดพี ดี พี เอ ปรับห้าล้านนะคะ
ครับ
กฎหมายใหม่เลยค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ยังมีมีข้อความอ่ะ คือว่าเอา เอาเอาภาพฉันไปลงในคอมเมนต์แต่ว่าเวลาโพสต์แบนเนอร์นะคะ
อืม
ก็จะเป็นโพสต์โพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ ข้อความที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
คือคือจริงอยู่ไม่ได้เอ่ยชื่อฉันมนุษย์ป้ามันมันมันไม่ได้เอ่ยชื่อฉัน
อ๋ออาๆๆ
แต่ว่าไอ้ข้อความเนี่ยคือข้อความว่าคนไม่ไม่ไม่ดีไงเช่นบอกว่าอ่าอ่าข่มขู่และคุกคามทั้งทางวาจาและกับกริยาอะไรเงี้ยส่งอีเมลด่าให้รู้กันทั่วประกาศ
อืม อืม อืม
ทำลายเกียรติเพื่อให้เหยื่อได้อายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าพอข้างในเนี่ย ข้างในอ่ะก็จะเป็นแบบคนมาคอมเมนต์อ่ะเป็นเป็นชื่อฉันค่ะ
อืม ครับ อืม ๆ แม่คิดว่าจะเอาเรื่องถึงไหนแม่
ให้ถึงที่สุดค่ะ
อืม ได้คิดเรื่องตัวเลขไปไหม หากมีการเจรจาอะไรอย่าง แม่ยินดีไหม?
ก็เราก็คงฟ้องแพ่งด้วยค่ะ
อืม
นะคะ ฟ้องแพ่งด้วยแต่ว่าฟ้องแพ่งมันต้องใช้เวลาล่างเนาะแล้วก็อาจจะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนนะคะ
อืม อืมครับ ถ้าเขาติดต่อมาเพื่อจะขอเจรจาแม่ว่ายังไง?
ก็ได้คุยกันได้คนในวงการเดียวกัน
อืม
เพราะว่าไม่เคยทะเลาะกันไม่ได้เป็นศัตรูกัน
อืม อืม
เพียงแต่ว่าขณะไปออกรายการเขาเรายังดอกไม้ไปมอบให้เขาเลย
อืม อืมอืม
ที่เขาเป็นพิธีกรน่ะ
อืม
แล้วทำไมอ่ะแค่หยอกเล่นเหมือนลูกสาวน่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้
อืม อืม
เราไม่มีลูกสาวเรามีแต่ลูกชาย แต่เราเห็นเขาน่ารักไงเราก็เราก็เล่นแรงไปหน่อยแค่นั้นนะคุณถึงกันจะต้องไปด่าไปประณามฉันจนคนทั้งประเทศมาด่าฉันน่ะ
อืม อืม ครับ อืม อืมอืม
ในเพจฉันฉันไลฟ์สดเมื่อวานนะคะ สาวกเขาเข้ามาด่าฉันห้าพันคนแล้วโทรมาขู่ฉันนะคะ
อืม ครับ
โทรมาด่าฉันจะตบฉันค่ะ
อืม
ฉันต้องบล็อกไปร้อยสายนะคะ
อืม
มันเครียดค่ะ เมื่อคืนฉันฉันเครียดจนเส้นเลือดสมอง ฉันจะแตกจะขาดกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์มาบาพาตแล้วฉันก็ร้องไห้ทั้งคืนแล้วฉันผ่าแต่จมูกน้ำมูกฉันไหลทั้งคืนเนี่ยจนตอนนี้บวมเป่งเลย
อืม อืม อืม
แม่ครับ
แล้ว
ขอถามหน่อยว่าในวันที่เกิดเหตุอ่ะ มันไม่ได้มีการเตรียมกันใช่ไหมแม่
อืม
ไม่มีค่ะท่านเพราะว่าวันนั้นน่ะแม่ไม่รู้ด้วยว่าทางแพรรี่จะไป เพราะว่าเขานัดแม่เป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
โดยทีมงานตีท้ายครัวเราก็สำนึกในพระคุณเนาะเขามาถ่ายเราให้เงินเราให้แอร์เราเราก็ไปไปให้หน่อยจริงๆไม่อยากไปแม่ป่วย
อืม
เอวเนี่ยเอวแม่เดี้ยงเส้นเอ็นเย็ดก้มไม่ได้เลย แล้วก็เราก็ไปแล้วจมูกเราก็เจ็บแล้วก็ไปคือแบบถ่ายดึกๆเราไม่ไหวเราคนแก่แล้วเพิ่งผ่าตัด
อืม
เราไปให้เพราะเราสงสารเพราะว่าเขานัดดีเจแมนกับใบเตยแล้วโดน cancel
อืม
ไปช่องแปดแทน เราก็สงสารว่าโอ้โหทีมงานทั้งยี่สิบกว่าคนถ้าเราไม่ไปเขาจะเสียหาจ้างมาเป็นแสน เราก็ไปให้แต่ไปถึงเนี่ยแม่ยังไม่รู้แล้วเขามาแม่แต่งหน้าอยู่เขาก็มดดำก็พากับเอ่ออัตยามกับตัวแพรรี่เข้ามาเลยกับทีมงานสิบกว่าคนพร้อมกล้องพร้อมมือถือเราก็นึกว่าเขาคงจะไปทำลง
อืม อืม
TikTok
อืม
เราก็เลยเล่นแรงๆกับเขาพูดกูพูดมึงสนุกสนุกนะคะก็ไม่มีอะไรก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักแล้วเขาก็กลับไปพอแม่แต่งหน้าเสร็จเขาก็ทีมงานไปตามเข้าฉาก
อืม
แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาไลฟ์สดหรืออะไรแม่ไม่รู้
อืม
มารู้ก็หลังจากที่เล่นกันไปได้ประมาณสักสักห้านาทีแล้วเห็นมดดำก็พูดอุ้ยวินาทีนึงต้องหกพันเจ็ดเราก็รู้อ๋อมันไลฟ์สด
อืม อืม
ค่ะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรแล้วก็ตอนที่เขาเรียกไปถ่ายรูปตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็เป็นฉากหนึ่งที่เขาพูดดีแต่มาที่เขาว่าแม่มีเยอะบอกว่าเอาเอากระเทยทำผัวแม่ยังหัวเราะคิกคักไม่โกรธเลยแล้วยังมาด่าแม่เลยว่าอาหารเสริมมึงเอาไปขายให้ได้ก่อนเถอะมึงรู้ไหมน้ำพริกกูขายได้ทุกวันเราก็ไม่โกรธ
อืม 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 อืม
เราก็ไม่โกรธเพราะมันถือว่าเป็นการแสดงเขาก็มาด่าฉันอีป้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือช่วงก่อนจะเกิดเรื่องนะแม่ที่เหมือนว่ามีการแซวกันเรื่องผู้ชาย
ใช่ ก็คือแซวกันไปแซวกันมาแล้วหัวเราะคิกคักคิกคักจนกระทั่งเขาบอกมามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกจะเอาไปลงโปรโมทรายการเสร็จแล้วเนี่ยก็ก็เข้าไปกอดเขาไงเดี๋ยวคือเขาก็พูดแบบทำเป็นที่มันออกข่าวคลิปนั่นน่ะก็พูดว่ายอเราอะไรแต่ทำให้คนเข้าใจไงว่าพูดกับเราดีงั้นเราจะไปอยู่หัวแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่ใช่ก็ตัดต่อเฉพาะไอ้ตรงนั้นออกไปไง
อืม
เสร็จแล้วนะฉันก็เข้าไปกอดเขาไงฉันก็เลยเล่นกับเขาไงแบบว่าดึงวิกเขาไงแค่นั้นเองแบบหยอกลูกสาวแรงๆอย่างเงี้ยเพราะ
อืม แม่เห็นพี่ อืม เห็นพี่มดดำก็บอกว่าทางพี่แพรรี่หลังจากที่โดนแม่ดึงอ่ะ แอบไปร้องไห้ในห้องน้ำ
โกหกก็ฉันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าไปในห้องน้ำก็มีช่างทำผมอ่ะไปใส่ให้มันวิกไม่ได้ใส่ยากแค่สวมลงไปเองนะฮะแค่ดึงลงไปแค่นั้นนะห้านาทีเขาก็ขับรถออกไปแล้ว
อืมอืม อืม
หลังจากนั้นน่ะมดดำยังพาฉันไปไหว้พระพิฆเนศในบ้านเขา
อืม
มีวุ้นเส้นมาร่วมด้วยมีคนดังๆมีอาจารย์อุ๋ยหมอดูคนดังก็แจ็คแฟนฉันด้วย
อืม
ยังไปไหว้พระพิฆเนศกับเจ้าแม่กวนอิมแล้วเขาก็พูดเลยแบบวันนี้เป็นวันเปิดรายการคุยแหลกแดกดึกวันแรกก็มาขอพรไงเสร็จแล้วก็เข้าไปยังให้ฉันเนี่ยทีมงานทุกคนก็มาถามเลยแม่กินนู่นกินนี่ไหมมีอันนู่นอันนี้บอกไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราผ่าตัดจมูกกินอะไรน้ำมูกมันจะไหลก็เลยไม่ได้กินอะไรเสร็จแล้วก็มดดำเอาถ่ายเลยเขาก็มาบอกแม่
ครับ
ก็มีมีทีมงานอย่างเงี้ยแล้วเธอเมื่อเธอบอกแม่แพรรี่ไลฟ์ด่าแม่อยู่เนี่ย
อืม
คนดูวินาทีละหมื่นเลยเนี่ย
อืม
บอกอ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอเราตกใจไงบอกมดดำบอกแม่มดดำขอร้องนะขอโทษเขาได้ไหมบอกได้ค่ะเดี๋ยวขอโทษให้เดี๋ยวนี้เลยแม่ก็ทำคลิปขอโทษแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปตัดต่อแล้วไปโพสต์ลงในเพจเขาแต่ต้องหลังจากถ่ายรายการเสร็จตีสี่แล้วก็กว่าจะตัดต่อเสร็จพรุ่งนี้ถึงจะลง
อืม อืม
แค่นั้นแม่ก็กลับแต่พอกลับมาถึงบ้านตีสองครึ่งอาบน้ำเสร็จอ้าว ด่าฉันทั้งคืนเนี่ยโพสต์ด่าฉันทั้งคืนเลยอ่ะโอ้โหลงข่าวก็ไปทั้งประเทศแล้วเราก็เครียดหกโมงนอนไม่หลับเลยจนถึงหกโมงครึ่งแล้วฟุบหลับไปไง
แม่เคยเห็นว่าทางพี่มดดำมาบอกว่าให้สัมภาษณ์นะบอกว่าแม่เนี่ยก็เหมือนจะสำนึกก็คือขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยแล้วจากที่มีการถ่ายคลิปตอนกลางคืนแต่ทีนี้เมื่อเช้ามาเนี่ยแม่ก็ยังมีการไลฟ์ด่าอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆอะมดดำไม่ได้ทำการบ้านเขาไม่ได้ดูไลฟ์ฉันหรอกเขาก็คงแบบนักข่าวชงประเด็นถามเขาก็ตอบเลยนะคะตอนนี้เสร็จแล้วนะเมื่อคืนนี้อะฉันก็เลยเห็นคลิปที่เขาแถลงใช่ไหมฉันก็ออกมาไลฟ์สดโต้ใช่ไหม
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ให้หมอดูอะ
อืม
อาจารย์อุ๋ยอะโทรมาโทรมาฉันก็เลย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 โทรกลับไปบอกว่าเออมีอะไรเหรออาจารย์เขาเขาก็ให้มดดำคุยกับฉันเลยมดดำก็บอกแม่
อืม
หนูขอโทษแม่นะหนูสำนึกในพระคุณแม่นะเพราะว่าแม่มีพระคุณของหนูนะปั้นหนูดังมาเมื่อสิบห้าปีก่อนแล้วก็แม่เป็นไรไหมเดี๋ยวมดดำจะให้เงินแม่หมื่นหนึ่งไปกินข้าวนะแล้วอันนี้ควักเงินของมดดำเองรายการไม่ใช่ของมดดำหรอกของเป็นของตีท้ายครัวเขาพูดอย่างเงี้ยแต่ไปถ่ายบ้านมดดำ
อืม
คือถ้าแม่พูดอย่างนี้หมายความว่ากับพี่มดดำเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรโกรธเคืองกัน
ไม่มีก็เมื่อวานเขายังจะบอกเลยบอกแม่เดี๋ยวจะพาแม่ไปหาหมอนะคะเดี๋ยวหนู
อืม
มารับไปโรงพยาบาลเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมียาพ่นหลังถ้าพ่นแล้วแล้วไม่ดีขึ้นพรุ่งนี้ฉันจะไปโรงพยาบาลแต่เช้าเลย
อืมแม่พอมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นแล้วแม่คิดว่าการกระทำของแม่เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันผิดไหมแม่
ไม่ผิด
เออ
ฉันไปออกรายการฟาดหัวข่าวนะคะเอ่อครีเอทีฟกับโปรดิวเซอร์เขาก็ชงให้ฉันไป
เออ เออ
เพื่อที่จะทำให้รายการเป็นที่รู้จัก ฉันก็เล่นกับเขาแรง
เออ
มีแบบว่ามีเล่นแบบแบบตีตีเขาบ้างอะไรบ้างอะทำเป็นท่าทางแต่ว่าไม่ได้ลงไม้ลงมือจริงไงแล้วก็ไปหอมแก้มกันแค่นั้นเองสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปออกรายการแย่งซีนก็มีทำแบบว่าเหมือนกับล้อเล่นกันเนาะเหมือนกับดาเดออะไรเสร็จแล้วก็มอบดอกไม้ให้กันไม่มีเลยค่ะ
อืม อืม ฉะนั้น
แล้วพอเสร็จรายการฉันก็บอกลูกมันเป็นการแสดงนะคะ
อืม ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะขอโทษใช่ไหมแม่ เพราะว่าสังคมเขาอยากให้แม่ออกมาขอโทษทางแพรรี่อย่างเงี้ย
ขอโทษอะไรคะ
อืม
คือมันเป็นการแสดงค่ะ แล้วถามสังคมหน่อยซิบอกว่าให้ฉันขอโทษแล้วการที่เขาแบบไลฟ์สดด่าฉันน่ะ
อืม
ตั้งแต่ตีหนึ่งทั้งวันจนถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ ที่ฉันเอาหลักฐานมาให้ตำรวจทั้งหมดอ่ะแล้วเอาหน้าฉันแล้วก็ด่าฉันจนคนเกลียดฉันทั้งประเทศอ่ะ
อืม
คือตอนนี้มันเป็นปีปีทองของเขาไงสื่อทั้งหมดก็เข้าข้างเขาหมดเลย
อืม อืม
โอ้ยตอนนี้ทุกช่องเลยแย่งตัวจ่ายกี่แสนก็ได้เพื่อให้มันไปออกรายการ
อืม อืม
แต่ฉันน่ะฉันโดนมันด่าโดนมันประณามประชาชนยูทูบเบอร์เอ่อ ติ๊กต็อกเกอร์อะไรอุ้ยลุมด่าฉันหมดเลย
อืม อืม
ลุมด่าเลยได้ทีเลยโอ้ยผู้กำกับหนังก็มาด่าฉันเอ่อเอ่ออะไรอ่ะเน็ตไอดอลหน้าผีก็มาด่าฉัน
อืม อืม
อะไรคะมันเป็นการแสดงมันเป็นการเล่นกันสนุกสนุกที่เขาด่าฉันทำไมฉันไม่โกรธด่าฉันว่าเอาเอากระเทยทำผัวทำไมฉันไม่โกรธ
ครับ อืม แม่กำลังจะบอกว่าทุกคนต่างที่มาด่าแม่คือได้แสงกัน แต่ว่าแม่ไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแม่
ใช่เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาได้ละโฆษณาหนังเขาเพราะว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปนะนั่นผู้กำกับออกมาร่วมผสมลงเลยบอกว่าถ้าอยากเห็นคนกระชากวิกตอนนี้ไปดูในหนังได้เลยมีให้ติซ่ากระชากอยู่แล้วก็เอาโปสเตอร์นั้นมาออกเลยอ่ะ
อืม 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 อืม
และหลังจากนั้น เอ็ม วี เพิ่งออกก็โฆษณาใหญ่สินค้าขายดีหมดคลังคนจองต้องรอไปอีกเป็นเดือน
อืม อืม อืม
ผลิตไม่ทันเนี่ยแต่แม่แม่ร้องไห้จนจมูกเน่าแล้วตอนเนี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวคงต้องต้องไปผ่าอีกรอบนึงเนี่ย
อืม แม่แม่
จาก จากเรื่องที่เกิดขึ้นนะคุณแม่ตอนแรกก็มีประเด็นแค่คุณแม่กับแพรรี่ตอนนี้มันมีมือที่สามสี่ห้าเนี่ย
อืม
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เขามายุ่งเรื่องนี้ไหมนะ
สามสี่ห้าก็จะบอกว่าบอกว่าอย่ามาทำร้ายกูเลยอย่า
ใช่
อืม
มาเกาะกระแสกูเลยเวลากูพูดให้มึงหนังมึงได้เป็นร้อยล้านเนี่ยสลึงหนึ่งมึงก็ไม่เคยมาให้กูแดกเลยนะพจน์อานนท์เอ่ยชื่อเลยนะ
อืม
แล้วตอนนี้ปีนี้กูไม่พูดให้มึงเลยน่ะหนังมึงเงียบไง
อืม
ค่ายอื่นเข้าไปนะได้สิบล้านของมันนะได้แค่ล้านเดียว
อืม
ในนี้ได้มาเกาะกระแสอย่าทำร้ายฉันเลยฉันก็มีพระคุณกับคุณนะคะเวลาหนังคุณเข้าอ่ะฉันก็พูดให้คุณอ่ะจนคุณอ่ะมีกระแสหนังได้เป็นร้อยล้านนะคะแต่สลึงหนึ่งฉันไม่เคยได้จากคุณเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วอีกคนหนึ่งเน็ตไอดอลอุ้ยร่วมผสมโรงด่าฉันเลยแล้วเป็นยังไงตอนที่คุณแสดงหนังของพี่พจน์อ่ะฉันก็ชงเรื่องให้คุณออกจนคุณดังอ่ะทุกรายการเชิญคุณไปออกอ่ะ
อืม อืม
อุ้ยคุณรับเงินเป็นสิบกว่าล้านแต่ฉันไม่ได้แม้แต่สลึงเดียวนะคะ
อืม
แล้วพอฉันเอาเรื่องจะแจ้งความคุณก็มามาที่ลานจอดรถเวิร์กพอยต์อ่ะตอนฉันไปออกรายการพี่หม่ำอ่ะคุณก็มาขอขอถ่ายรูปกับฉันขอเซลฟี่กับฉัน
อืม อืม
อย่าทำเลยฉันมีพระคุณกับคุณนะคะทำให้คุณได้เงินตั้งสิบกว่าล้านฉันไม่ได้สักบาทมีแต่คุณไปให้สัมภาษณ์สื่อจะบอกจะมาเตะฉันจะมาตบฉัน
อืม แต่แม่กลัวว่าเขาจะผสมโรงกันแบรนด์แม่ไหมในการทำงานในวงการอย่างเงี้ยแม่
ช่างเขาค่ะเขาไม่ได้มาให้เราแดกขอโทษนะคะพูดจาไม่เพราะนะ
อืมอืมอืม
พูดภาษาชาวบ้านช่างหัวมันมันไม่ได้มาให้เราแดก
อืมอืม
ใช่ไหมคะเออกลุ่ม เอฟ ซี มันเมื่อวานเข้ามาด่าฉัน ห้าพันคนน่ะ
ครับ อืม
ฉันรีวิวขายของมันก็ไม่ซื้อของฉันค่ะ
อืม
มันก็ไม่ซื้อของฉันไม่ต้องอ่ะอยากจะแบนแบนไปเลยค่ะนะคะเราก็หกสิบสี่แล้วเนาะเดี๋ยวก็ตายแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
เราก็เพียงแต่ว่าจะขอความเมตตาจากคนที่ว่าไม่ได้ไปเชื่อเขาหมดนะคะว่าให้ความเป็นธรรมกับฉันบ้างนะคะเพราะว่าฉันหกสิบสี่แล้วให้ฉันมีทางเดินนะคะ
อืม อืม
ให้ฉันได้มีทางทำมาหากินอย่าประนามอย่าใส่ร้ายฉันอย่าด่าฉันโพสด่าด้วยความสัตย์ใจแล้วสร้างความชอบธรรมให้คุณว่าคุณเป็นคนดีนะคะ สังคมมันเป็นอะไรไปแล้วหรือคะว่าคนที่มาโพสต์ด่าฉันทั้งวันน่ะแต่กลับได้รับความเห็นใจความเข้าข้างจากกลุ่ม แอล จี บี ที คุณต้องมีเหตุผลค่ะ
อืมแม่ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนทุกวันเนี้ย
ผลกระทบมากเลยเมื่อวานนั่งอยู่ที่ร้านนะคะผวาว่าคนจะมาตบจมูกฉัน
อ๋อ
เออฉันกลัวนั่งผวาทั้งวันสองนั่งร้องไห้ทั้งวันสามเส้นเลือดสมองจะแตกฉันเครียดกลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
สี่น้ำมูกไหลทั้งวันเพราะฉันร้องไห้จนจมูกฉันตอนนี้บวมเป่งข้างในเน่าแล้วอักเสบ
อืม มันกระทบสุขภาพเนาะ
ใช่แล้วก็เครียดจนเนี่ยหลังฉันน่ะก้มไม่ได้ค่ะเส้นเอ็นยึดค่ะ
อืม ครับ แม่แล้วอยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรถึงพี่แพรรี่ไหมอาหากจะมีการเข้ามาคุยเจรจากันตกลงขอโทษขอโพยกันยังไงอ่ะแม่บอกตรงนี้เลย
ฉันบอกเลยนะคะเมตตาฉันเถอะคุณบวชเรียนมาตั้งยี่สิบปี
อืม
ฉันคิดว่าศาสนาพุทธอาจจะได้กล่อมเกลาจิตใจคุณบ้างว่าการที่คุณมาทำร้ายคนชราฉันขอเรียกว่าคนชราเพราะฉันหกสิบสี่แล้วเนี่ย
อืม
ซึ่งรอวันรอรอความตายอย่างเดียวอะลูกฉันก็ไม่เลี้ยงฉันฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะแต่คุณประจานฉันด่าฉันแล้วก็สื่อไปเข้าข้างคุณหมดแล้วก็ ทำให้ฉันไม่มีทางจะเดินเลยฉันหากินไม่ได้ของฉันขายไม่ได้ ไม่มีคนมาจ้างฉันอะไปรีวิวสินค้าเพราะว่าภาพลักษณ์ไม่ดีอะสงสารฉันเถอะอย่าทำร้ายคนแก่เลย
แม่ครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนแม่ไปโปรโมทรายการให้เขาพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนทั้งประเทศรู้จักรายการเขาตรงนี้แม่มองยังไง
คือเขาควรขอบคุณฉันนะคะบอกว่า ขอบคุณแม่ลีน่านะคะที่มาสร้างกระแสให้จนคนรู้จักรายการเขาภายในชั่วข้ามคืน ทีมงานของตีท้ายครัวหรือว่าผู้บริหารของเขาอ่ะก็ควรจะ เธอก็เช้ามาขอโทษแม่มาเยี่ยมแม่เลยว่าโอ้โหแม่เศร้าขนาดนี้นะ คนที่ได้ประโยชน์คือพวกเขาหมดเลยแต่ฉันต้องเจ็บป่วยไง มันกระทบจิตใจฉันนะฉัน ฉันอับอายขายหน้าไปทั้งประเทศกลายว่าฉันเป็นคนชั่วนะคะ
เรื่องดังกล่าวมันก็ทำให้กระทบเรื่องงานแม่ไปไปด้วยนะ
ใช่มันไม่คนจะมาจ้างฉันรีวิวกลัวเสียภาพลักษณ์นะคะ
โอเคไหม โอเค